ศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์ ศูนย์ฝึกอาชีพราษฎรตามพระราชดำริจังหวัดอุทัยธานี จัดการศึกษาตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดฝึกอบรมด้านอาชีพให้กับประชาชนที่สนใจ ได้รับความรู้ให้มีทักษะด้านอาชีพ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวโดยศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์ได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรอาชีพที่หลากหลาย ตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ได้แก่การฝึกอบรมอาชีพด้านอาหารขนม เช่นการทำขนมไทย การแปรรูปอาหาร การทำขนมทองเอก ขนมเสน่ห์จันทร์ ขนมจ่ามงกุฎ ขนมข้าวตู ขนมกง ขนมชั้น ขนมช่อม่วงจีบนก ขนมบุหลันดั้นเมฆ ขนมเทียนสลัดงา และขนมพกากรองเป็นต้น การฝึกอบรมด้านศิลปะประดิษฐ์ เช่นศิลปะการปั้นดินไทย ศิลปะการร้อยลูกปัด การทำพวงกุญแจจากผ้าต่อ การทำกระเป๋าผ้าต่อ การสานผักตบชวา และการแปรรูปจากสมุนไพรเป็นต้น การฝึกอบรมด้านอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย เช่นการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำเครื่องแขวนไทย การทำบายศรี การทำหัวโขนประยุกต์ การทำพวงมโหตร การจักหยวก รำไทย ดนตรีไทย และจิตรกรรมไทยเป็นต้น ผลความสำเร็จที่เกิดจากผู้เรียน ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้และการฝึกทักษะ จนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้เห็นเป็นประจักษ์ เช่นนางทัศนีประสิทธิ์เป็นผู้ว่างงานไม่มีรายได้ ผลความสำเร็จหลังเรียน สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพค้าขายขนมไทย และเป็นวิทยากรสอนหลักสูตรการทำขนมไทย ทำให้มีรายได้ประมาณ 25,000 บาทต่อเดือน นางสาวธนิษฐานาคบัว อาชีพเดิมขายของชำ ประสบเหตุน้ำท่วมร้านค้าจึงขาดทุนและไม่มีรายได้ ผลความสำเร็จหลังเรียน สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพค้าขายขนมไทย และเป็นวิทยากรสอนหลักสูตรการทำขนมไทย ส่งผลให้มีรายได้ประมาณเดือนละ 15,000 บาท และนางสาวจุรีรัตน์หงไกร ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปไม่มีรายได้ประจำ ผลความสำเร็จหลังเรียน สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเสริม ทำพวงกุญแจผ้าต่อ พวงกุญแจจากลูกปัดจำหน่าย และสามารถเป็นวิทยากรสอนต่อได้ ส่งผลให้มีรายได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีผู้เรียนที่สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวอีกเป็นจำนวนมาก ศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์ได้จัดตั้งร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้เรียน เพื่อเป็นศูนย์สาธิต ทดลอง จัดแสดง และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้เรียนและโครงการพระราชดำริ ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของผู้เรียนอีกทางหนึ่ง ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยว คณะศึกษาดูงานและประชาชนทั่วไป สนใจมาซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก นอกจากศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์จะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพตามพระราชดำริ และจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของผู้เรียนและโครงการพระราชดำริแล้ว ศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการปลูกพืชผักตามพระราชดำริ ซึ่งได้จัดทำแหล่งเรียนรู้การปลูกพืชผักโดยใช้นวัตกรรมไส้ตะเกียง และการใช้หลัก reuse นำเศษวัสดุเหลือใช้มาเป็นภาชนะในการปลูกพืชผัก โดยใช้หลักการ 5 ป คือประหยัดงบประมาณ ประหยัดพื้นที่ ประหยัดน้ำ ปลอดภัยและประดับสวยงาม ผลจากการดำเนินงานการจัดการศึกษาตามพระราชดำริของศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนหน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่มาเรียนรู้ศึกษาดูงานได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระเมตตา และพระราชทานศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์แห่งนี้ ให้สำนักงานกศน.ได้จัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้สู่คุณภาพชีวิตที่ดี